เขาจะตำกระเทียมเพื่อที่จะเอากระเทียมไปเจียวจ้า กระเทียมเขาบ่ต้องแกะกากได้พี่น้องใส่ไปเลย ตั้งหม้อ เขาจะเจียวกระเทียม ได้แล้วจ้าได้แล้วโอเคแล้วโป่งลงจ้า กระเทียมเจียวที่เขาเฮ็ดแล้วเราเขามาใส่ผงกะหรี่ผงกะหรี่นี่ อันนั้น ห่อละห้าบาทจ้าใส่ห่อหนึ่งเลย อันนี้ลูกชิ้นหมูนะจ้า น่ะเขาบ่ต้องทายากพี่น้องเขาเทใส่จังซี่ล่ะเขาก็ฟาดจังซี่ล่ะ มันก็ทั่วดี ทั่วดีกว่าเขาทาอีกนี่บ่ต้องทายาก กิ้งไปกิ้งมาเสร็จเรียบร้อย นี่เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาเสียบกันจ้า อันนี้คือลูกชิ้นหมู นี่ก็ลูกชิ้นเนื้อจ้า อ้าว เติมลงไปนิดหน่อย เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง กิ้งไปกิ้งมาเสีย จ้าเขาก็สิมาย่างลูกชิ้นเด้อจ้ามีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อจ้า นี่ อือหือ ยังบ่สุกเด้อจ้าพี่น้องถ้าบืดเดียว อืมเป็นตาแซ่บขนาดจ้า อืมกำลังเหลืองได้ที่จ้ากำลังเหลืองได้ที่
ตำหุ่งแล้ว
อืม แซ่บแต่แซ่บ กินก็ตำบักหุ่งพร้อมพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้า โอเค เป็นไง โอเคป่ะแซ่บเนาะ
หอมผงกะหรี่
อืม ลูกชิ้นทาผงกะหรี่แซ่บ สูตรนี้สูตรนี้นะแซ่บเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อ้าว ปิ้งลูกชิ้นฮ้อนๆอ้าม มาแล้วจ้าพี่น้องแล้วละจ้า กินก็ตำตำมั่วมาน้อง
แม่นจ้ะ
อืม แซ่บ กินเฮา จะไม่สิจอย
แม่นว่าสิลงได้นี่ล่ะ อยากเนาะ
มันเดี๋ยว คน อืม อืม
นมข้นเหรอ ไม่ไม่มีหมดแล้วเหรอ
อะไรลูก
นมข้น
เน้นเด
มันก็เป็นหลอดป่ะ
หมดนมข้นหมด หมด